สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมครูยิวนะครับ จะมาสาธิต วิธีการ ลงสีนะครับ โดยการเทส ค่าสี ว่ามีคุณสมบัติโปร่งแสงทึบแสง กึ่งโปร่งแสงกึ่งทึบแสงอย่างไรนะครับ โดยกระดาษจะสังเกตได้ว่าจะมีสีดำนะครับ สีดำตรงนี้ก็คือส่วนที่เป็น ส่วนที่เราจะเทสว่าสีเนี่ยมันมีความทึบแสง มากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากสีแรกกันก่อนครับ สีแรกก็คือสี ลาเวนเดอร์ นะครับ อันนี้เป็นสีน้ำ ผมจะใช้พู่กันแบน ตรงแบบนี้ไปก่อน เสร็จแล้วก็ใช้น้ำเนี่ยเป็นตัวทำละลาย ไล่ผ่านทะลุ สีดำมานะครับ กระดาษที่เป็นกระดาษคอตตอนใยฝ้าย 100% นะครับ เราจะเห็นได้ว่าสีจะมีการ แตกตัวกระจายตัว ออกไป นี่เป็นสีลาเวนเดอร์นะครับ เป็นสีที่ นิยมใช้เขียนพวกกลุ่มท้องฟ้า หรือกลุ่มก้อนเมฆอะไรต่างๆนะครับ อันนี้คือสีที่1ผ่านไป สีที่2ชื่อว่าสี cobalt blue นะครับ น้ำเงิน cobalt blue ไอตัวที่เป็น แถบด้านบนเนี่ย มันจะต้องเข้มหน่อย เป็นเนื้อสีนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราจะไล่สีค่าระดับน้ำหนักของสีเนี่ยลงมาด้านล่าง นี่ข้อควรระวังอาจจะต้องระวังไม่ให้สีมัน ไปโดนแถบสีด้านข้างนะครับ แล้วเราก็ใช้น้ำเนี่ยเป็นตัวทำละลายลงมา อันนี้ก็จะเหมาะกับการเขียนกลุ่มท้องฟ้าเหมือนกัน เราจะใช้ส่วนที่เป็นหน้าตัดของ พู่กันก็ได้ สำหรับผู้ที่ ฝึก ทักษะสีน้ำใหม่ๆเนี่ยผมแนะนำว่าให้ลองฝึกการ ไล่ค่าระดับน้ำหนักของสีแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วจะได้รู้คุณสมบัติของสีด้วยว่าสีที่เราซื้อมาเนี่ย มันเป็นสีทึบแสงหรือโปร่งแสง มันจะมีค่าคุณสมบัติบอกอยู่ข้างหลอดครับ มันจะเป็นช่องอาจจะเป็นช่องสี่เหลี่ยม สีดำ ครึ่งหนึ่งเป็นสีดำครึ่งหนึ่งเป็นสีขาว ก็ได้ก็แล้วแต่ แบรนด์แล้วแต่ยี่ห้อ นะครับ ต่อไปสีที่3นี้จะเป็นสี ที่เป็น สีเมทัลลิกหน่อย นะครับ เป็นสีตระกูลพวก Desert เป็นสีสนิมโทนสนิม นะครับกลุ่มสีที่ผมนำมาใช้ในวันนี้จะเป็นสีที่ นิยม นำมาเขียน พวกภาพทิวทัศน์เห็นไหมครับกลุ่มสีที่เป็นสีที่ เป็นสีเมทัลลิกเนี่ยเวลาเขียนไปปุ๊บมันจะเห็นเป็น ประกาย ออกมา เขานิยมไว้ใช้สำหรับการเคลือบโดยส่วนใหญ่ นะครับถ้าเป็นลักษณะของ สีที่เป็นเมทัลลิกแบบนี้นะครับอาจจะเคลือบบนสีน้ำเงินหรือสี อะไรต่างๆก็ได้เพราะว่าสีน้ำเนี่ยมันสามารถทำได้หลายเทคนิค หลากหลายวิธีการนะครับ มันมีเทคนิคเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ต่อไปสีชื่อว่า Under Sea Green Under Sea Green นะครับ ช่องที่4อันนี้จะเป็นกลุ่ม Pigmatic นะครับกลุ่มที่ใช้พวกแร่ธาตุหรือคอรันดัมพวกอัญมณีอะไรต่างๆพวกนี้เข้ามาผสม เราลองดูเอฟเฟกต์ของมัน บางครั้งเราอาจจะแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมสีหนึ่งเนี่ยผมล้างพู่กันไม่สะอาดหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ มันอาจจะให้ค่า ของสีที่ มีความ แตกต่างกันก็ได้ อาจจะเป็นแบบสีแบบหลอดเดียวเนี่ยแต่ให้ค่าความต่างของสีมา เป็น2สี3สีแล้วแต่ ส่วนผสมของ แบรนด์นั้นๆนะครับ ซึ่งผมใช้หลากหลายแบรนด์ด้วยกัน นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบรนด์ที่ เป็นเกรด artist ถ้าส่วนใหญ่ นี่คือสี Under Sea Green เดี๋ยวเราลองดูปฏิกิริยาของมันดูครับว่ามันจะเป็นยังไง ช่องที่5เป็น Prussian Green นะครับ เราเคยได้ยินสี Prussian Blue แล้วใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดู Prussian Green ดูบ้างสิ เป็นเนื้อสีหน่อย นี่ จะออกเขียวแบบ เข้มๆคล้ายๆสี เขียววิริเดียนเหมือนกันนะครับ วิริเดียนหรือเวอริเดียนก็ได้แล้วแต่จะเรียก นะครับ เราต้องเวลาการเกลี่ยสีหรือการ blend สีเนี่ยจะต้อง blend ในขณะที่สีมันยังเห็นไหมครับมันจะมีรอยต่อตรงเนี้ย แล้วเราก็ใช้น้ำ ลูบลงไป ข้อดีของกระดาษตัวนี้ผมชอบอย่างหนึ่งคือ texture มันสามารถแบบทำให้เกิด เอฟเฟกต์ต่างๆได้ง่ายแล้วก็น่าสนใจ นะฮะ อันนี้เป็น Prussian Green ต่อไปเป็น Deep Sap Green Deep ที่แปลว่าเข้มนะครับไม่ใช่แปลว่าลึกนะ ถ้าศัพท์พลเรือน หรือศัพท์สามัญทั่วไปเนี่ยจะแปลว่าลึกแต่ว่าถ้าเป็น ภาษาในทางงานศิลปะเนี่ยจะแปลว่าเข้ม นะครับ หรือ huge เนี่ยแปลว่าสีที่เป็นสีแท้ หรือคำว่า dark เนี่ยก็เป็นสีที่แปลว่าเข้มเหมือนกันนะครับ เอาไว้ เป็นข้อมูลสำหรับคนที่กำลังเริ่มที่จะเรียนรู้ เรื่องของ ทักษะสีน้ำ นะครับสำหรับมือใหม่ ควรจะฝึกไล่แบบอย่างที่ผมทำให้ดูก่อนแต่จริงเนี่ยต้องควรที่จะให้แต่ละช่องเนี่ยมันแห้งก่อน แต่อันนี้ มัน เดี๋ยววิดีโอมันจะยาวเกินไปครับก็เลย ขออนุญาตใช้วิธีการคือ เขียนให้ดูเลยระหว่างรอยต่อ เห็นไหมครับ ถ้าเราลองสังเกตดูดีเนี่ยผมจะเว้นนิดนึงช่องระหว่างรอยต่อของสีเนี่ยเพื่อไม่ให้สีมันมาปะทะกันหรือชนกันนะครับหรือไม่ให้มันซอฟเข้าไปหากันแต่เนี้ยมันซอฟเข้ามาหากันไม่เป็นไร แต่เราต้องการดูปฏิกิริยาความทึบแสงของมัน ครับ อันนี้เป็น Deep Sap Green นะครับ ต่อไป Green Apply นะครับเหมือนสีเขียว สนามหญ้าอะไรประมาณนี้ เขียวสนามหญ้าหรือเขียวต้นไม้ แน่นอนครับอันนี้เป็นสีทึบแสงแน่ๆ เห็นไหมครับเพราะว่าถ้าลงไปใกล้เคียงกับสีดำเลย ทึบเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นกลุ่ม Primitive เหมือนกันนะครับที่แปลว่า ใช้พวกแร่ธาตุหรืออัญมณี พวกนี้เป็นกลุ่มสีพิเศษนะครับราคาก็จะมีความ แตกต่างกันออกไปแล้วแต่ส่วนผสม หรือคอรันดัมที่ ผสมอยู่ข้างในนะครับหรืออัญมณีหรือแร่ธาตุต่างๆบางหลอดนี่ราคา ค่อนข้างสูงนะครับ ศึกษาเอาเองได้นะครับไม่บอกว่าราคาเท่าไหร่ แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมสาธิตให้ดูเนี่ยอันนี้ก็คือ เป็นสีที่ผมบริหารจัดการจากเงินเดือนเนาะ มาลองใช้ เพราะว่าเราทำงานสีน้ำที่เป็นมืออาชีพแล้วมันก็บางครั้งมันก็ต้อง ลงทุนเพื่อให้เกิดความรู้ กับตัวผมเองแล้วก็ความรู้กับท่านผู้ชมด้วยนะครับ จะได้เอาไปขยายผลในการปฏิบัติงานต่อได้ ต่อไปก็เป็นกลุ่ม Primitive เหมือนกัน นะครับ นี่เป็น green line grainy นะครับ grainy ก็แปลว่ากลุ่มพวก ที่มี ประกายของเม็ดสี เนี่ยครับปฏิกิริยาถ้าเราลองสังเกตดูจะออกแบบมีสีแดงๆแทรกเข้าไปด้วย อันนี้เป็นเกิดจากการผสมของพวกธาตุพวกออกไซด์อะไรต่างๆ นี้แน่นอนครับเป็นสี โปร่งแสง หรือเปล่า ทึบแสงเหมือนกันครับ เป็นโอเพกเหมือนกัน บางคนก็เรียกว่าโอพีกนะครับบางคนก็เรียกว่าโอเพกแล้วแต่ สำเนียงของแต่ละคน โอเพกก็แปลว่าทึบแสงนะครับ ส่วนใหญ่เวลาเราเขียนพวกต้นไม้เนี่ย มันไม่ได้มีเขียวอย่างเดียวใช่ไหมครับเขียวก็ไม่ได้มี เขียวเฉดเดียว มันก็อาจจะมีเขียวแบบที่มันหลากหลาย เพราะนั้นแล้วถ้าเรา ศึกษาหรือทำความเข้าใจกับมัน ได้เนี่ยเวลาเราเขียนภาพทิวทัศน์ พวกแลนด์สเคปพวกเนี้ย นะครับก็จะทำให้เราเข้าใจได้ว่าสี มันมีความแตกต่างกันยังไงแล้วก็มันขึ้นอยู่กับสภาวะอุณหภูมิสภาวะของแสงแดดด้วย ถ้าเราเขียนภาพนอกสถานที่เนี่ย มันจะรู้เลยครับว่า สีที่เราใช้เขียนเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างไร นะครับ อันนี้เป็นต่อไปเป็น Rich Green Gold นะครับ ชื่อสีเขาจะแปลกๆหน่อยเนาะถ้าใครคาดเดาออกก็น่าจะรู้ว่ามันเป็นแบรนด์ของอะไร Rich Green Gold Green Gold ก็เป็นประมาณว่าแปลว่าเขียวทองอะประมาณนั้นนะครับ อย่างนี้น่าจะเป็น โปร่งแสงนะ ขออนุญาตนะครับพอดีสุนัข <laughs> นอนอยู่ใต้ ที่ สาธิตการปฏิบัติงานอยู่อาจจะทำให้ เสาคาดเคลื่อนหน่อยเดี๋ยวผมจะพยายามใช้มือจับก็แล้วกัน นะครับ อีกอย่างนึงหลายๆคนน่ะที่ปฏิบัติงานเนี่ยก็จะ มีเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะ มีเรื่องของสัตว์เลี้ยงที่ เป็น เหมือนคู่หูในการปฏิบัติงานอ่ะอย่างผมก็จะมีสุนัขแล้วก็แมว นะฮะ นี่นะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างเล็กๆน้อยๆเป็นเรื่องปกติครับไม่เป็นไร โอ้สีนี้ค่อนข้างสวยนะ Rich Green Gold ต่อไป Rich Green Gold ต่อไป Greenish Yellow นะครับ Greenish Yellow ลองดูดิ นี่จะออกแบบ น้ำตาลหน่อยๆนะแต่มันเป็นเขียว นะครับเขียวแบบใบไม้แห้งนะครับ เวลาการเขียนภาพเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเขียนภาพแนวทิวทัศน์หรือการเขียนภาพทางพฤกษศาสตร์เนี่ย มันก็จะ มีความ แตกต่างกัน นะครับ เพราะการเขียนภาพทางพฤกษศาสตร์เนี่ยมันจะมีเรื่องของการคำนวณมาตราส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอัตราส่วนการเขียนแบบ1 ต่อ 1หรือ ข้อกำหนดอื่นๆใดๆต่างๆนะครับ การเขียนภาพทางพฤกษศาสตร์ ก็ควรที่จะ ศึกษาเรื่องของกลุ่มสี ลักษณะทางกายภาพของใบไม้ต้นไม้หรือดอกไม้มันเป็นยังไงนะครับมันเป็นเขียวเฉดไหน มันเป็นโทนไหนอะไรต่างๆพวกนี้นะครับอันนี้ก็ ลอง พิจารณากันดู นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีที่ออก เห็นไหมครับเนี้ยเรามองดูมันออกเป็นสีน้ำตาลแต่พอเราลอง ไล่ค่าระดับน้ำหนักแล้วมันออกเป็นเขียวอ่อนนะ เห็นไหมแต่สองสีนี้ค่อนข้างใกล้เคียงกัน Rich Green Gold กับ Greenish Yellow นะครับ ต่อไปเป็น Brown Green Brown Green เป็นน้ำตาลเขียวดูดิ ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะ แต่อันนี้มันจะออกเขียวมากกว่า เหมือน ผมให้น้ำหนักไปประมาณแบบเหมือนเขียวแบบที่มันกำลังจะเป็นแบบใบไม้กำลังแห้งนะครับ นี่นะครับ นี่ครับนี่ก็จะเป็นการ ไล่ค่าระดับน้ำหนัก นะสนุกดีนะครับถ้าเราทำเป็นแถบสี พวกนี้ไว้ เราจะได้รู้ว่าค่าความต่างของสีเนี่ยมันเป็นยังไงอันนี้จริงๆมันใกล้เคียงกันเลยเห็นไหม แต่เวลามันแห้งเนี่ยเดี๋ยวเราต้องรอดูตอนปฏิกิริยาของสีตอนมันแห้งด้วยว่ามันจะมีความแตกต่างกันอย่างไร นะครับ อันนี้ก็จะเป็น สีบราวน์กรีน ต่อไป เป็นสีอีกแบรนด์หนึ่งชื่อว่า Golden Green Golden Green อันนี้ออกเขียวเลยครับนะ ผ่านตัวทึบแสง เห็น แสดงว่าอันนี้มีความเป็น ความ ทึบแสง เดี๋ยวขออนุญาตขยับหน่อยนะครับ
ไม่ได้เอาโทรศัพท์ออกมา
เมื่อกี้อาจจะมองไม่เห็น นี่น่าจะมองเห็น มากขึ้น
อ่านแชทก่อน บอก อ่านแชทก่อน
อันนี้นะครับก็ไล่ค่าระดับน้ำหนักตรงนี้ ลงไป
แล้วของกูอ่ะที่มึงติดกูไว้อะ
เดี๋ยวขอพักรีแลกซ์สักหน่อยนะครับ ก็จะเป็นแถบน้ำหนักแบบนี้เดี๋ยวรอดูปฏิกิริยามันแห้งด้วยแล้วเดี๋ยวผมจะทำอีกแถบหนึ่งด้านบนให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง